ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าการทำภาพถ่ายคร่อมแสงเฉพาะพื้นที่ตัวอย่างที่ 2 ก็จะยากกว่าตัวอย่างที่ 1 นิดนึงตรงที่ว่า มันเป็นไฟล์ภาพที่ประกบกันไม่สนิทนะครับ ไม่สนิทอย่างเดียวไม่พอนะครับ ยังมีการขยับของฉากคุณลองนึกภาพนะหนึ่งเนี่ย คุณถ่ายภาพแบบไม่มีขาตั้งก็ถือว่าพินาศพอในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วคุณยังจะต้องมาเจอกับการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนกันในฉากอีกด้วย เช่นลมนะครับ หรือว่า คนที่จะไปบอกให้เขาอยู่นิ่งๆนานๆ โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเนี่ย มันก็เป็นปัญหานั่นแหละ ดังนั้นเราจะทำอะไรได้บ้างล่ะ ในส่วนของการทำภาพถ่ายคร่อมแสงเฉพาะพื้นที่นะครับ ในระดับความยากแบบนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะให้คุณดูไฟล์ภาพก่อนที่จะเอามาทำก็แล้วกัน ไฟล์ภาพแรกนะ เป็นไฟล์ภาพที่วัดแสงแบบ over เลยฮะ over เนี่ยก็เพื่อที่จะเก็บรายละเอียด ในส่วนมืดนะครับ คือเอาแค่นี้นะครับ ที่ผมกำลังใช้เมาส์ลากให้คุณเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ทับด้วย การถ่ายภาพแบบ ปกติแล้วกัน ปกติ วัดแสงที่ฉากท้องฟ้าเลยนะครับ มันก็จะได้ข้างในมืดตึ๊บไปเลย ทั้งหมดนี้ทำให้คุณเห็นแล้วว่ากล้องนั้นมีข้อบกพร่องขนาดไหนนะครับ ในการมองเห็น ในบริเวณที่แสงมีความแข็งสูงๆเนี่ย เราก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ประจำนั่นแหละ และเราก็เลือกที่จะยอมแพ้โดยส่วนใหญ่ แต่หมวดที่ 7 เราไม่ตัดสินใจแบบนั้นนะครับ เราจะสู้กับเขานะครับ เอาล่ะ ให้คุณเห็นภาพบนนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ ฉากหน้าเนี่ย พื้นหลัง เขาเรียกว่าฉากหลังแสงพอดี แต่ว่าฉากหน้ามืดนะครับ แล้วก็ภาพด้านล่างนะครับ เป็น ฉากหลังสว่างจ้าเลยนะครับ overexposure แล้วก็ข้างล่างไอ้ตรงฉากหน้าเนี่ย เห็นพอดี ก่อนอื่นคุณต้องกด Shift นะ คุณต้องกด Shift ทั้งล่างทั้งบนเลย แล้วก็ ไปที่ Edit ครับ จากนั้นเลือกอะไรดีเอ่ยนะครับ เลือก Auto Align Layers นะครับ จะปรากฏ Dialog ตรงนี้ขึ้นมา คุณก็เลือก Auto Projection เลยนะครับ แค่นี้แหละ ไม่ต้องอะไรมาก ตรง Lens Correction Vignette กับ Geometric Distortion เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำนะ เพราะผมเลือกที่จะไปทำเองเอาในภายหลัง เขามี 6 ตัวเลือกด้วยกันก็คือ Auto Projection Perspective Projection Collage นะครับ Cylindrical Spherical แล้วก็ Reposition หลักๆที่ใช้นะ บอกตรงเลย ผมก็ใช้ Perspective นะครับ Spherical หรือว่า Cylindrical แค่นั้นเอง Reposition กับ Collage ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ก็แล้วแต่แหละ คุณอาจจะถูกใจตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ กดโอเคก่อน พอกดโอเคแล้วนะครับ ภาพเนี่ยเขาจะถูกประกบโดยอัตโนมัติ ซึ่งเกินครึ่งของโอกาสทั้งหมดมันทำได้ดีครับทำได้ดี แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยคุณจะต้องไปใช้วิธีที่ยากกว่านี้ก็คือการผสานภาพด้วยโหมดผสาน อะไรอ๋อนี่มันหมวดที่7เนาะโหมดผสานอยู่ที่หมวดที่9นะครับถ้าคุณเรียนบทที่9มาก่อนคุณก็จะเข้าใจแหละว่าผมพูดอะไรอยู่แต่ถ้าคุณไม่ได้เรียนของ DozzDIY หมวดที่9เลยเนี่ยหมวดที่7ก็จะงงละว่าโหมดผสานคืออะไรนะครับโหมดผสาน difference นะครับเห็นไหมว่ามันประกบกันสนิทนะฮะ มีไม่สนิทจุดใดบ้างก็จะเห็นขอบๆนิดหน่อยแต่ว่านั่นแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ถามว่าเราจะเอาคอนเทนต์ส่วนใดของภาพมาใช้เพราะว่าตอนนี้ภาพมืดประกบภาพสว่างอยู่ดังนั้นนะครับก็จะต้องมาร์คภาพมืดเพราะเราเอาคอนเทนต์ส่วนใหญ่ของภาพมืดที่ฉากหลังนะครับ และเราเอาคอนเทนต์ส่วนใหญ่ของภาพสว่างที่ฉากหน้านะครับเราก็กดมาร์คธรรมดาโดยที่ไม่ต้องกดคีย์อะไรนะครับพอกดไปแล้วเนี่ย ก็คลิกนะครับคลิกในส่วนมาร์คสีขาวมาร์คสีขาวบอกไปแล้วในตอนที่1มาร์คสีขาวคือแสดงทั้งหมดที่มีใน layer นั้นซึ่งการแสดงทั้งหมดของภาพที่ฉากหน้ามืดฉากหลังสว่างมันก็คือการทับ ภาพหลังนี่แหละนะครับไม่ได้มีอะไรเลยที่ ฉากหลังแสดงให้เราเห็นเห็นไหมว่ามันไม่สนิทจริงๆอ่ะนะครับ ก็เจ้าพี่เจ้าของร้านเขาขยับเห็นไหมฮะดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง เรียกว่าลบคอนเทนต์ส่วนภาพบน นะครับให้มัน เต็มที่ไปเลยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าเป็นคนลางๆ2คนทับกันอยู่ ทีนี้ทำอะไรล่ะเราก็มาคลิกที่ Mask นะครับแล้วกด B นะฮะกด B เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น Brush Tool กำหนดขนาดแปรงแบบ 100% นะครับ ระบายนะเอาแค่นี้เนี่ยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมถอยหลังก่อนละกัน ถามว่าทำไมต้องระบายเข้มรุนแรงขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าคนขยับนะฮะถ้าคนมันเป๊ะสนิทเลยเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้แรงอะไรขนาดนั้นก็ได้หรือใครจะใช้น้อยกว่าก็ได้นะครับแล้วคุณก็ต้องไประบายเข้มเห็นไหมฮะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปลดผลเอฟเฟกต์เอาก็ได้ โอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงที่ผมระบายเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีบางพื้นที่ที่ต้องการความเป๊ะของขอบอะฮะ อันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะไม่ใช่ว่าให้ทำตามอย่างนี้แล้วมันจะดีนะฮะเห็นว่ามันเกิดขอบ เราก็เอาตรงนี้ก็ได้ไปนะ นี่คือไอเดียนะครับ นี่คือไอเดีย มันจะมีความยากอยู่หนึ่งจุดก็คือตรงนี้ นี่ครับ ตรงเนี้ย บางทีคุณปะไปเห็นไหมฮะ หายเลย ทำไงดีล่ะ คุณต้องกลับมาสวิชที่ ตัว content บน layer ก่อน อย่าเพิ่งไปสวิชตรงส่วนของ Mask นะครับ สีดำคือซ่อน สีขาวคือแสดง การใช้ Mask มีข้อดีตรงที่ว่า คุณทำกลับไปกลับมาได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปใช้ยางลบขึ้นมาเนี่ย คุณก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการใช้คีย์Control Z ใน Windows หรือว่า Command Z ใน Mac นะเลือกแล้วก็ select invert เอาพื้นที่ตรงข้ามกับที่ที่เราเลือก แล้วก็จากนั้นก็สลับมาที่ Mask แล้วก็ ระบายด้วยสีขาวไป สังเกตว่า ตัวป้ายก็จะไม่ได้โดนผลกระทบอะไรเลยของการระบายด้วยพู่กันแปรงปรับอะไรเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวขอโทษ มาเป็นพู่กันแล้วก็ อะไรนะ สีดำใช่ไหมเนี่ยครับ ก็จะไม่โดนผลลัพธ์ของการใช้ แต่ก็ต้องระวังแหละเพราะว่า เนี่ยฮะดันไปโดนด้านล่างที่เราไม่ได้เลือกไง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเลยเราก็มาเลือกเอาทีหลังด้วยพู่กันสีดำก็ได้ฮะ เฮ้ยสีขาวสิไม่ใช่สีดำนะก็ระบายระบาย เห็นไหมว่ามันเริ่มมีความด่างความอะไร ซึ่งก็ต้องใช้ความละเอียด ทีนี้ก็มันก็พอไกด์คุณเป็นไอเดียได้แล้วหนึ่ง ภาพประกบกันไม่สนิทเนี่ย คุณต้องใช้ Auto Align Layer 6 โหมดตามที่ผมกล่าวมา 2 หลังจากประกบกันตามที่คุณพอใจแล้วนะครับ จึงไปกำหนด Perspective ใน Adobe Camera Raw หรือว่า Control Shift A ใน Windows นะครับ หรือถ้าใครใช้ Mac นะ ก็เป็น Command Shift A วิธีการก็มี 2 อย่างเหมือนกับที่ผมบอกอะถ้าคุณไม่ใช้ Auto Vertical หรือ Auto Horizontal คุณก็ต้องไปใช้ Guide Upright อย่างภาพนี้ผมอยากให้มันเป๊ะเลยนะครับ ก็อาจจะใช้ อะไรดีนะ ใช้ ลอง Auto Vertical ก่อน Auto Vertical เป็นแบบนี้นะครับ Auto Vertical ทำไมไม่ใช่ Auto Horizontal หรือแกนนอนล่ะ เพราะว่าร้านเนี่ยครับ หลังคาส่วนด้านบนเขาไม่ได้เป๊ะเป็นแนวนอนไง หรือถ้าคุณอยากจะลองก็ลองได้นะฮะ เป็น Guide Upright แล้วกัน คุณก็ตีเส้น 1 ระนาบเอียงลงมาทางด้านซ้ายนะครับ เส้นที่ 2 คุณก็ใช้เส้นความเป๊ะของตรงนี้เป็นแกนอ้างอิงได้เลย คุณก็จะได้อย่างนี้แหละ เห็นไหมคุณดูสิ มันไม่ใช่ เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่เนี่ยมันเอียงไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ดันทุลังทำต่อ <laughs> ดันทุลังทำต่อก็แล้วกัน 3 แล้วก็ 4 คุณก็กาง คุณก็จะได้อะไรที่มันเป๊ะอย่างนี้แหละ แต่ก็นั่นแหละ การที่มันเป๊ะที่หลังคา มันจะทำให้ ส่วนอื่นไม่เป๊ะ เพราะว่าต้นฉบับจริงอะหลังคามันเบี้ยวไงล่ะนะครับ ก็ใช้แกนตั้งอย่างเดียวก็พอละนะครับ แกนตั้งแล้วคุณก็ไปหมุนนะครับ หมุนด้วย scale rotate หรืออะไรก็ได้ เพราะถ่ายมามันไม่ตรง สุดท้ายก็ crop แล้วอาจจะใช้ AI ในการเติมนะครับ ในการเติมพื้นที่ที่มันประหลาดประหลาดพวกนี้ไปนะครับ ค่อยๆทำนะ ใจเย็นๆนะครับ ให้ เขาเรียกว่าอะไร มั่นคงกับ ระเบียบขั้นตอนนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปสติแตกกับปัญหาที่ มันเยอะแล้วเราต้องค่อยๆแก้ ก็เน้นความใจเย็นกันละกัน นี่แหละเป็นไกด์ง่ายๆในตอนที่2 สังเกตว่าจะยากกว่าตอนที่1เนาะ อย่างตอนที่1ก็ มันประกบกันเป๊ะนะครับองศาอะไรมันเป๊ะหมดแล้วมันคือภาพเดียวนี่ แต่นี่คือมัน2ภาพคุณก็จะเห็นแสงหลอนๆอะไรเงี้ยนะ ก็เริ่มใช้ความละเอียดในการคัดเลือกพื้นที่และจัดการทีละจุดไป ยิ่งคุณทำละเอียด งานคุณก็จะยิ่งออกมาดีนะครับ